สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะมาสอนรับของฟรีใน map Hell Kitchen นั่นเอง ซึ่งจะเป็นเหรียญนะคะอันดับแรกให้เดินเข้ามา คุยกับโกดอนแรมซี่ก่อนนะคะ
Well done. Impressive work. Take this token as a reward.
ด้วยความที่ว่าเราได้ทำ quest เสร็จแล้วนะคะ ตัวแรกโกดอนแรมซี่เนี่ยก็จะให้เราเนี่ยไปด้วยนะไปทำอาหารนะทั้งหมด 5 อย่างนะคะ โดยอาหารทั้ง 5 อย่างนั้นเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติที่ดีมากๆ แล้วก็กดเข้าไปเล่นอย่างนี้เลยค่ะ เกมก็จะเริ่มใน 6 วินะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำตามเราเลยนะ พอมาเริ่มเกมเนี่ยมันก็จะมีให้อยู่นะคะ ว่าคนจะไปตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะมันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ เกมนี้นะใช้เวลาเล่นไม่ถึง 10 นาทีก็ได้ของแล้วค่ะ ไม่ถึง 10 นาทีก็ได้ของแล้วนะ อย่าบอกเลยนะว่าง่ายมากๆ แล้วก็ระหว่างรอนะอาจจะมีอีเวนต์มานะคะแบบว่ามีมินิเกมเล็กๆมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้กดอนนะก็แบบกำลังSkibidi Sigma ใส่พวกเราอยู่นะ
I'm Chef Ramsay, and this is Hell's Kitchen.
อุ้ยไหนนะ อุ้ยค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยนะ โอ เค
Here, you'll go head-to-head against the greatest chefs on Roblox. I'll start by splitting you into two teams.
ต้องแบ่งก็จะโดนแบ่งเป็นทีมนะ ก็พยายามจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ
These are your teams. Don't get too comfortable.
นี่ เลยเราแข่งกับเขา
Welcome to Pre-Service, your opportunity to demonstrate your culinary skills.
สองคนเราอยู่กับเพื่อนสองคนเนี่ย นะ
This task is all about accuracy.
โอเคค่ะ สปาเกตตี้โบโลเนส โอเค เริ่มเลย อันดับแรกให้มันก็จะมีทางไว้อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไปที่ห้องเก็บของเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เราอยู่สีนี้เลยนะฮะ นานๆทีนะ ถึงจะได้อยู่สีนี้ ไม่ชินเลยฮะ ต่อไปไปที่สับกันเลย ไปสับกันฮะ อือหือรัวรัวรัวเร่งมือเร่งมือ สับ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 เนื้อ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  ต้ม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 ไปต้มไปต้ม ต้มกันฮะ ก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ทอดรอนะ แล้วก็ไปเตาอบอาหารนะ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะ แล้วก็รอต้มเนื้ออบนะ รออย่างนี้เลย
That
ปึ๊บหม้อต้มเสร็จแล้ว
looks amazing. Keep that momentum.
โอเค ต่อไปจะไปรอหม้อนึ่งนะ
Great technique.
โอเค เสร็จแล้วนะ เราก็จะไปประกอบกันต่อนะ ก็กติกาค่อนข้างที่จะง่ายมากเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บเสร็จแล้ว ถ้าคุณได้แบบสมบูรณ์แบบ มันก็จะดีนะ เดี๋ยวก็ไปส่งเลย นี่คะแนนเสิร์ฟ 124 นะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมด 5 รอบนั่นเอง เกมก็ง่ายๆประมาณนี้เลยสำหรับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะคะ โอเคเสร็จแล้ว ไป